เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะมีเด็กๆมาใช้ลานบริเวณนี้นะทำกิจกรรมมากมายนะวันหนึ่งเนี่ยครูก็เดินเดินมาครูก็เกิดปิ้งไอเดียขึ้นมาได้ว่าเฮ้ย ในเมื่อเด็กนักเรียนมาใช้ลานกิจกรรมตรงนี้เนี่ยเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นเราน่าจะทำกิจกรรมอะไรบางอย่างขึ้นในบริเวณแถวๆนี้ ที่มันให้ความรู้สึกพักผ่อนผ่อนคลายอบอุ่นดูเป็นธรรมชาติธรรมชาติอย่างเช่น
นวดแผนโบราณ
นวดแผนโบราณสบายดีนะ อันนั้นมัน ก็จะสบายไปหลับเลยนะเนี่ย ครูหมายถึงว่าเราน่าจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับ เล่นดนตรีแถวๆนี้ให้แบบสบายๆถือว่าดีมาก
เป็นความคิดที่เจ๋งมากเลยค่ะอาจารย์
แต่ผมว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ย น่าจะเหมาะกับเพลงคลาสสิกคลาสสิกนะครับ
ป่ะ ที่พูดเหมือนรู้ใจนี่อย่างที่ครูอยากได้เนี่ยเพลงคลาสสิกสบายๆเบาๆสบายๆนะ ก็เดี๋ยวตามนั้นก็แล้วกันนะครูฝากช่วยคิดด้วยมันมีเพลงคลาสสิกแล้วมันน่าจะมีเพลงอื่นอีกไหมนะเอามาให้มันดูมีความหลากหลายในพื้นที่แถวๆนี้ ครูยังไงครูก็ต้องฝากช่วยคิดต่อด้วยกันแล้วกันนะ
ได้ครับ
ได้ค่ะอาจารย์
กี่โมงละ
ตอนนี้เที่ยงแล้วครับอาจารย์
บาย นัดกินข้าวครูไว้ โอเคนะครูไปก่อนครูไปก่อน
แก้ว
เฮ้ย นี่จะทำอะไรเนี่ยพี่
ทำไมอ่ะก็จะนั่งไง
ผมจองแล้ว
จองแล้ว นั่งนี่ก็ได้
นี่ก็จองแล้ว นู่นก็จองแล้วนู่นก็จองแล้วจองแล้วจองแล้ว ผมจองทั้งร้านแล้ว
อะไรวะ ไปนั่งที่อื่นก็ได้แก้วมีจองด้วยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยนี่คอนเน็กมันจะมากไปไหมเนี่ยมาคนเดียวจองอะไรทั้งร้านเลย
เอาหน่าพี่เดี๋ยวเพื่อนผมก็มาเล่นเกมกันน่ะ
ทั้งร้านเลย
ใช่ทั้งร้านเลย
โอเค
ขอโทษนะครับพอดี โต๊ะเต็ม ผมจองหมดแล้ว
ไม่มีที่ว่างสักโต๊ะเลยเหรอคะ
น้องๆรอสัก20 นาทีได้ไหมล่ะจ๊ะเดี๋ยวมีที่แน่นอนเลย
ไม่ได้อะค่ะ ไปร้านอื่นดีกว่า เอ้ยไปไปไป
เอ้ยเดี๋ยวสิเดี๋ยวแป๊บเดียวเองนี่เฮ้ย
แก้วใครจะไปรอ
โอ้ยเสียลูกค้าเลย
เอาหน่าพี่เดี๋ยวเพื่อนผมก็มาเขาก็สั่งกาแฟกินอยู่ดีแหละ
ให้ไวละกันรีบๆมาแล้วเราจะเอาอะไรรีบๆสั่ง
โหล ฮะ อาจารย์ให้ทำเวรเหรอวะ คือ โต๊ะที่ผมจองไว้ครับ ผม ไม่เอาแล้ว
อ้าวแล้วไง อย่างนี้พี่ก็เสียลูกค้าสิน้อง
งั้น เอา นมเย็นแก้วหนึ่งแล้วกัน
แก้วสั่งแก้วเดียว
นมเย็นแก้วหนึ่งครับ เร็วนะพี่ผมหิวแล้ว
แบบนี้ต้องสั่งสอนให้รู้สำนึกซะบ้าง
ขอหนักๆนะ
เชิญชมการแสดงของชมรมดนตรีได้ที่นี่โดยนักดนตรีฝีมือดีมากมาย
ถูกต้อง แล้วอย่าลืมมาดูฝีมือกลองขั้นเทพอย่างเขานะดีจัง
ใช่
แหมพูดอย่างกับว่าวงนี้มีแค่มือกลองขั้นเทพนั่นแหละ
แต่ฉันนี่แหละ
นี่ฉันน่ะได้ข่าวมาว่าที่เนี่ยจะมีเล่นเปียโนด้วยนะ
เฮ้ย จะมีได้ไงดีจังพวกเราเนี่ยไม่มีใครเล่นเปียโนนะ
นั่นสิ
อ้าวก็ผู้ผาบอกฉันมาแบบนี้ว่าเขาจะมาเล่นเปียโนที่นี่
ไม่มีนะดีจังไม่มีทาง
เอ้ยนั่นไงภูผามาแล้ว
นี่นายภูผาที่ดีจังบอกกับฉันว่านายจะมาเล่นเปียโนที่นี่ นายมีสิทธิ์อะไรไม่ทราบ
ก็วันนั้นอาจารย์เผากฎเขาอนุญาตฉันแล้ว เธอก็ได้ยินนี่
อาจารย์เผากฎเขาบอกว่าให้จัดกิจกรรมดนตรีซึ่งก็ต้องหมายถึงชมรมดนตรีสิ
แต่เขาฝากฉันเป็นคนจัดการนะ
เขาบอกว่าดนตรีด้วยเหมือนกันดนตรีอื่นน่ะ
เอาหน่าเอาหน่าเอาหน่าฉันว่าบางทีเนี่ยอาจารย์เขาอาจจะอยากให้พวกเราแสดงร่วมกันก็ได้นะ
ไม่
เอกสารฉบับนี้ทำขึ้นเพื่อยืนยันว่าทางโรงเรียนได้มอบลานกิจกรรมให้กับชมรมดนตรีเพื่อใช้ในการแสดงณวันที่ 17 พฤษภาคม 2526
เดี๋ยวแล้ว ไม่กลัวคนอื่นเขาจับได้วะ ไม่เป็นฉันนะฉันก็ไม่เชื่อหรอกอะไรเนี่ยก้องแก๊งว่ะพิมพ์เวิร์ดธรรมดามาก
เราต้องทำให้มันเก่ากว่านี้โดยการเอาไปฝังดินคนจะได้เชื่อมากขึ้นกว่าเดิมอีก
อ๋อฝังดิน
ฝังดิน
มันจะได้ดูเก่า
เก่า
ทำอะไรกันอะ อะไรอะ
อ๋อ ทำพ็อปละครเวทีส่งอาจารย์อะ
ใช่คือมันเป็นเอกสารที่อยู่ในฉากมันเป็นพ็อปไง
เก่า
แล้วฉันกับไอ้มังกรเนี่ยจะเอาไปฝังดินให้มันดูเก่า
เอาไปฝังดิน
ใช่
แล้วเมื่อไหร่มันจะเก่าฮะ พวกนายนี่ไม่เป็นเลย เขาต้องแช่น้ำกาแฟ มาเดี๋ยวฉันทำให้
นายเป็นปะเนี่ย
เทคนิคฮอลลีวูด
ด้านขวาขึ้นนิดนึง ด้านซ้ายด้วย เอาให้มันเท่ากัน
นี่นายภูผา นายทำอะไรของนายเนี่ย
เอาด้านขวาขึ้นอีกนิดนึง นิดนึง โอเคโอเคโอเค
ฉันบอกนายแล้วใช่ไหมว่านายไม่มีสิทธิ์ใช้ที่นี่
นี่เธอ เธอก็ดูคนรอบข้างหน่อยสิว่าเขาอยากฟังอะไร ระหว่าง เปียโนคลาสสิกกับวงดนตรีมือใหม่อย่างพวกเธอ
แบบนี้ฉันว่าทุกคนต้องเข้าใจว่าเป็นการแสดงเปียโนกันหมดแน่เลย
นี่น้ำขิง หรือว่าเราจะทำป้ายผ้าที่ใหญ่กว่านี้
ไม่ต้องทำป้ายใหญ่กว่าก็ได้ แต่ต้องเด็ดกว่า